ครับก็สวัสดีนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการ ตั้งสปริงคลัตช์คือไม่ได้เรียกว่าตั้งครับ ผมจะทำให้คลัตช์มันแข็งขึ้นโดยการปรับแต่งสปริงคลัตช์นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ารถเนี่ยอันนี้เล่นดีนะครับ แต่ว่าปัญหาคือเราเวลาเราจูนเดินเบาแล้วเนี่ย เหมือนกับ พยายามเดินเบาอ่ะได้ที่แล้ว แต่ว่าตัวของ คลัตช์อะครับเขายังจับอยู่ครับ หมายความว่าตัวคลัตช์เขายังเหมือนกับว่ามันยัง ขยายมาจับตัวแผ่นตัวคลัตช์อันนี้อยู่นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้มันแข็งขึ้นนิดนึงเพื่อที่เวลาที่เราเดินเบาหรือว่าอะไรเงี้ยคลัตช์มันจะได้ยังไม่จับนะครับ จับช้าหน่อยนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการถอดถังน้ำมันก่อนนะครับผมแล้วก็ถอดน็อตข้างใต้เครื่องนะครับ4ตัวนะครับ น็อตข้างใต้เครื่องอันนี้4ตัวนะครับผม นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนิดนึงนะครับจาก Phone Story นะครับ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขของผมเองนะครับ ที่ผมทำกับรถ น้ำมันของผมนะครับ เป็น Kasemoto นะครับ Fotia นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ครับขั้นแรกนะครับ เราก็ถอดสายอันนี้ออกมานะครับ สายน้ำมันนะครับ จากนั้นอันนี้คือเทคนิคของผมนะ ผมเอาน็อตนะครับ มาอุด รูอุดสายไว้นะครับผม เส้นที่น้ำมันจะเข้าเครื่องนะเพื่อไม่ให้มันหกเลอะเทอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคลายน็อต2ตัวตรงนี้นะครับ เนี่ยครับน็อต2ตัวตัวนี้ กับตัวข้างหลังของถังน้ำมันนะครับ ผมเพื่อที่จะสะดวกในการซ่อมก็คือเราจะพลิกรถได้นะครับ น้ำมันไม่หกนะครับ ถอดน็อตมาเลยนะครับ2ตัวนะครับ นะครับ ถอดออกมา ครับตอนนี้ก็ถอดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ แค่นี้นะครับถังน้ำมันก็จะออกมาแล้ว ถอดง่ายนะครับ รุ่นนี้ นะครับ ผมกดสายเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือถังน้ำมันของเขานะครับ เดี๋ยวเราถอดออกมาข้างนอกก่อน นะครับ ต่อมาก็เดี๋ยวจะมาถอดเครื่องออกนะครับ แต่ก่อนจะถอดเครื่องเราต้องปลดน็อต ที่ท่อตรงนี้ก่อน เพราะว่า น็อตตรงนี้เขาจะล็อกท่ออยู่นะครับ ผมให้ใช้หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์2ครับ2มิลนะครับ ขันเข้าไปได้เลยนะครับ ขันออกมาก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ หลวมแล้วนะครับ ผมแล้วก็ถอดน็อต ที่ใต้เครื่อง4ตัวนะครับ นะครับน็อตตรงนี้นะครับ4ตัว1 2 3 4นี้นะครับ ผมใช้หกเหลี่ยมเบอร์2มิลเหมือนกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถอดน็อตมาครบแล้ว4ตัวนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวถอดเครื่องออกมานะครับ เอียงนะครับเอียงออกมาได้เลยนะครับกดท่อหน่อยนะครับ แล้วก็ถอดตัวลืมเลยตรง servo ครับ servo จะมีตัวเขาเรียกอะไรอ่ะมีตัวที่คันชักนะครับตัวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเรา ใช้ หกเหลี่ยม 1.5 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะขานออกมาเลยนะครับแล้วก็ ปลดออกมานะครับ นี่ตอนนี้เครื่องออกมาแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอเก็บเข้าไปก่อน เดี๋ยวจะหายซะก่อนนะครับตัวมันเล็ก โอเคครับ โอเคอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเครื่องนะครับ ครับตัวคลัตช์อ่ะเขาจะอยู่ใน คลัตช์ belt อันนี้ครับที่เวลาเราได้ยินเสียงเหมือนกระดิ่งครับเขาเรียกคลัตช์ belt นะครับตัวนี้ นะครับเนี่ย จะมีเสียงแก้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 งมันไม่ใช่เสียงเครื่องหลวมนะเป็นเสียงแบบเหมือนกับเสียงคลัตช์อะครับผมนะครับถ้าเครื่องหลวมคือเนี่ยอย่างเงี้ยคือแน่นอยู่นะครับเวลาหมุนแล้วยังมีแรงอัดอยู่นะครับ อย่างเงี้ยคือยังไม่หลวมนะครับ ยังฝืนมืออย่างเงี้ยครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดตัวคลิปล็อกนะครับเอาไขควงแบนก็ได้ครับหรือว่าเอาปากคีบเอาครีมนะครับเอาคลิปออกนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะเห็นคลัตช์ข้างในนะครับ ครับนี่นะครับตอนนี้คลิปเลื่อนออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็ดึงเอาคลิปออกนะครับ พอเอาคลิปออกมันจะมีแหวนอยู่นะต้องระวังนิดนึงระวังแหวนหายนะครับ นะครับเราก็ดึงชามคลัตช์ออกมาได้เลยปึ๊บออกมาอย่างเงี้ยครับแหวนจะติดอยู่ข้างบนนะครับเงาเงาเห็นไหมฮะแหวนติดอยู่ข้างบนไม่ต้องไปยุ่งมันครับ สิ่งที่เราจะทำคือตัวนี้ครับนี่คือคลัตช์ข้างในของเรานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้คือชุดคลัตช์นะครับ ของเดิมนะครับ เครื่องจะหมุน ทวนเข็มนะครับของเดิมจะเอาสลักวิ่งนำหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เวลารถเลี้ยวหรือว่าเข้าโค้งแล้วเวลาเรากระแทกคันเร่งแล้วให้ มันจับไวขึ้นก็กลับคลัตช์นะครับเอาด้านสลักไปไว้ข้างหลังนะครับให้ข้างหน้าไปชนนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับว่ามัน นิ่มไปนะครับเนี่ย มันนิ่มเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดสปริงให้มันสั้นนิดนึงนะครับสปริงคลัตช์ตัวนี้แล้วเดี๋ยวจะใส่เข้าไปใหม่นะครับเดี๋ยวจะถอดสปริงออกมาก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับสปริงนะครับ สปริงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาจะคล้องอยู่ตรงกลางนะครับ นะครับ มันจะแน่นนิดนึงนะ ค่อยๆเอาออก เนี่ยครับ สปริงก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดให้มันสั้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวคล้องเข้าไปใหม่นะครับผม นะครับแล้วก็เวลาเรา ตัดเราก็ต้องเอียงสปริงอันนี้ออกมาก่อน ให้เป็นเหมือนรูปเดิมครับให้มันเอียงออกมารูปเดิม มีอะไรนะมีห่วงแบบนี้ครับแล้วเราก็คล้องกลับไปที่คลัตช์เหมือนเดิมนะครับผม ครับตอนนี้ผมตัดออกมาประมาณ2ข้อนะครับ2เกลียวนะครับผมของสปริงนะครับแล้วก็ดัดให้ได้ วง ดัดให้เข้าไปชิดเหมือนเดิมนะครับผม ครับไม่ยากครับทำไม่ยากนะครับ แต่ว่าอีกสังเกตนิดนึงนะครับคืออีกฝั่งหนึ่งครับ ของสปริงครับมันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นห่วงเปิดอยู่ครับ เนี่ยครับด้านนี้อย่าไปตัดนะครับตัดที่เป็นห่วงกลมนะจะง่ายกว่า นะครับ แล้วก็ตัดสปริงเขาออกแล้วก็ดัดให้เหมือนเดิมเนาะดัดให้มัน เอียงมาสัก90องศาเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆทำนะใจเย็นๆเพราะว่าอันนี้อันตัวมันเล็กนะครับเอาไขควงแบนช่วยก็ได้ครับ ครับดัด ให้มันเอียงมานะครับ90องศาเหมือนเดิมเนาะเนี่ยครับดัดให้มันเอียง ประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ไว้ ในคลัตช์เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แบบนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ครับทีนี้ตอนใส่นะครับก็เอาห่วง ที่เราตัดนะครับมาคล้องเข้าไปที่ห่วงเหมือนเดิมแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นวงกลมแบบนี้นะแล้วก็เอาคลัตช์นะครับมาทำประกบกันนะครับผม แล้วก็เอาสปริงเข้าไปคล้องนะครับ ค่อยๆนะอันนี้มันจะ นิดนึงนะครับ สปริงเข้าไปคล้องแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆลูดไปครับ ลูดไปให้เข้าไปในร่องของตัวคลัตช์นะครับผม ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับ ตอนนี้เข้าไปติดแล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับผมนะครับเวลาประกอบอะเวลาเรากดลงไปมันสปริงมันจะไปติดที่แกนใช่ไหมครับให้เราใช้หกเหลี่ยมนี่อันนี้คือผมใช้หกเหลี่ยมนะอันเล็กสุดเลยนะครับเบอร์อะไรนะเบอร์ 1.5 นะครับ กดสปริงก่อนเข้าไปในร่องก่อนนะครับพอสปริงมันดันขึ้นแล้วก็กด ตัวสลักขึ้นมานะครับหรือว่าใช้ ไขควงแบนอันเล็กๆก็ได้ครับใส่เข้าไปนะครับผมทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือตอนก่อนที่เราจะ ทำนะครับ เนี่ยครับตัวคลัตช์อ่ะเขา จะไม่เป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือผมทำแล้วคลัตช์มันก็จะแข็งขึ้นมานิดนึงนะครับ ตอนแรกทำมันจะตึงมันจะนิ่มมากเลยครับนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับผมเอาชุดชามคลัตช์ใส่แล้วก็เอา ตัวล็อกใส่แล้วก็เอาเครื่องไปประกอบที่รถเหมือนเดิมนะครับ ครับตอนนี้ก็ใส่สลักกลับไปเหมือนเดิมแล้วก็เราก็หมุนเทสหน่อยนะครับ ว่า นะครับ ว่ามันลื่นไหมนะครับ อันนี้คือลื่นไม่มีการติดขัดอะไรก็เดี๋ยวเรากลับไปประกอบที่รถได้เลยนะครับ ครับ ครับตอนนี้เราก็ประกอบตัวเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาล็อกท่อนะครับ ที่เราถอดไว้ตอนแรกนะครับ ล็อกไว้เหมือนเดิมเลย นะ ตอนนี้ก็อยู่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาถังน้ำมันมาใส่นะครับ ถังน้ำมันที่เราถอดไว้เมื่อกี้นะครับเอามาใส่ นะครับ นี่เป็นวิธีการแก้ไขสำหรับคนที่จูนแล้วหมายถึงว่าเดินเบาแล้วหรือว่าจูนแล้วคิดว่าโอเคแล้วนะครับหมายถึงว่าเดินนิ่งแล้วนะครับ เครื่องเดินนิ่งแล้วแต่ว่าเดินรอบต่ำอ่ะไม่ค่อยได้เพราะว่าพอเวลาเราจะเดินรอบต่ำเนี่ย ถ้าเรา ในกรณีที่เราขึ้นแท่นไว้แล้วเดินรอบต่ำอ่ะ ไม่ดับเพราะว่าล้อมันหมุนอยู่ตลอดใช่ไหมฮะ เดินรอบต่ำโอเคเสียงได้รอบได้นะครับแต่ว่า พอเราเวลาเราวางลงพื้นปุ๊บ คือคลัตช์อะครับมันจะจับอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้แก้ไขดูนะครับตัดประมาณ2ข้อพอนะถ้ามากกว่านี้ผมว่ามันแข็งไปละนะครับเดี๋ยวมันจะไม่วิ่งนะครับ ก็ลองดูประมาณนี้นะครับหรือว่าใครจะลองตัดแค่ทีละข้อก็ได้แล้วก็ไปวิ่งดูนะครับผมก็ได้ครับง่ายๆนะครับ ถอดไม่ยากนะครับรุ่นนี้ น็อตประมาณน็อตถัง2น็อตเครื่อง4แค่นั้นเองครับ แล้วก็เป็นกิ๊บล็อกที่ T-belt ที่ คลัตช์ belt นะครับโทษทีเป็นคลัตช์ belt เป็นกิ๊บล็อกแค่ตัวเดียวเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาท่อน้ำมันใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ ท่อน้ำมัน ใส่กลับไปเหมือนเดิมก็ถอดสายออกมานะครับแล้วก็ไปเสียบ ที่เดิมนะครับที่เราถอดออกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จัดสายให้ดีนะอย่าให้มันพับนะครับ อันนี้ท่อผมเดินใหม่นะครับผมเดินอ้อมหลังนะ อ้อมหลังแบบนี้นะครับ ให้เพื่อที่ให้มันสั้นนะครับของเดิมเขาจะมาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับขึ้นนี่ออกนี่เลยครับคือของเดิมมันจะยาวกว่ากันประมาณสัก3นิ้วได้นะครับอันนี้ผมทำให้มันสั้นเพื่อที่เวลาเราไล่อากาศมันก็จะง่ายนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็ใส่ท่อไป ครับก็เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ประกอบคืนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ เรียบร้อยสำหรับขั้นตอนของผมในการจะโมคลัตช์นะครับก็คือปรับแต่งตัวสปริงคลัตช์ให้มันแข็งขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อที่มันจะเวลาเบรกอะไรก็จะได้ไม่ดับนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับ คลิปการแก้ไขของผมครั้งนี้นะครับก็ยังไงถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่นี่เป็นวิธีการส่วนตัวของผมนะที่ผม แก้ไขรถของผมเองนะครับผมนะครับให้มันเหมือนกับว่าวิ่งดีขึ้นวิ่งไม่ดีขึ้นหมายถึงว่าจอดแล้วไม่ดับแล้วก็เวลาที่เรา ซัดมาเร็วๆแล้วเราเบรกเนี่ยมันจะได้ช่วยได้เยอะนะครับก็คือคลัตช์มันจะเลิกจับเร็วขึ้นนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับจาก Phone Story นะครับยังไงฝากกดติดตาม Channel Phone Story นิดนึงนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆ DIY หรือว่าโมโมอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาแชร์ให้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ